สวัสดียามเย็นครับ แดดร่มลมตกนะครับ ถ่ายทำวิดีโอง่ายๆ วันนี้ก็เลย ลองถ่ายดูนะครับ ยามเย็น ก็ มี project ใหม่ล่าสุดนะครับ มานำเสนอนะครับ คือ project การเลี้ยงกบร่วมกับปูนา ในบ่อเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็น project ทดลองกันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะสำเร็จผลหรือเปล่านะครับ มันก็คงจะ พิสดารแหวกแนวกว่าที่ชาวบ้านเขาทำกันนะครับ แต่ถ้าเราทำได้สำเร็จก็จะเป็นต้นแบบได้ดี ถือว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้ไปในตัวกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผู้ทำเองเนี่ยก็ เดิมทีดั้งเดิมทีก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการเกษตรนะครับ เพราะว่า จบวิศวกรสิ่งแวดล้อมมานะครับ แล้วก็เรียนทางด้านสายวิศวกรรมโยธามาด้วย ทำงานมาตลอดเลยก็ทำงานใน ส่วนของงานโรงงาน งานที่ปรึกษางานออกแบบระบบ งานก่อสร้างงานทางด้านสิ่งแวดล้อมระบบน้ำดีน้ำเสีย อากาศเสีย ดินน้ำลมไฟอะไรประเภทนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ไร่ภูสวรรค์เนี่ย มาจาก ผลงานจากการลงมือทำด้วยตัวคนเดียวนะครับ ซึ่งแต่ก่อนตอนที่ทำงานรับจ้างอยู่เนี่ย เราก็ไม่เคยได้ลงมือปฏิบัติเองสักทีหนึ่งนะครับ ก็มีหน้าที่ เขียนหนังสือสั่งงานใช้ปากสั่งงานนะครับ งานจะทำงานง่าย และยิ่งถ้าเป็นงานบริหารโครงการเนี่ย ทำให้กับบริษัทนะครับ บริหารเงิน บริหารงานบริหารคนเนี่ย ไม่ใช่เงินเรามันก็บริหารง่ายนะครับ จับจ่ายใช้สอยออกไปเงินมาผลงานก็เดินไว <coughs> ซึ่ง อันนั้นเป็นเมื่อสมัยก่อนตอนที่ทำงานนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำงานประจำลักษณะนั้นแล้วนะครับ คราวนี้ทุกอย่างที่นี่ จะต้องใช้ทุนของเราเองทั้งหมดนะครับ แถมยังจะต้องใช้แรงงาน ซึ่งก็มีอยู่คนเดียวก็คือตัวเราเองเนี่ย ด้วย <coughs> ทำให้งานที่นี่นะครับ มันคืบหน้าได้ ช้ามาก ช้ากว่าที่ควรจะเป็น เพราะในเรื่องของกำลังทุนและกำลังงาน กำลังแรงงาน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเราคิดที่จะเดินทางสายนี้แล้วเนี่ย สายพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราต้องไปให้ถึงฝั่งให้ได้นะครับ เราจะไม่ย่อท้อหรอก <coughs> ซึ่งหลังจากที่ได้ทำมาแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ก็พิสูจน์แล้วล่ะครับว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นอยู่รอดได้จริงๆ เอาเป็นว่า แม้กระทั่งเรายังไม่มีอะไรมากมายนะครับ มันก็สามารถที่จะมีรายรับ ได้พอๆกับค่าแรงรายวันขั้นต่ำในปัจจุบันทีเดียว ในขณะที่โครงการทั้งหมดเนี่ยไปยังไม่ถึง 6% นะครับ ก็คิดดูถ้าเกิดว่าครบ 100% เนี่ย ก็น่าจะดีอยู่ นอกเรื่องซะนานเลยนะครับ มาดูนะครับ วันนี้มี New Project เลี้ยงกบร่วมกับปูนา ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงเรื่องของปูนาเอาไว้เนี่ย ก็เลี้ยงอยู่ในบ่อปูน ซึ่งเป็น บ่อน้ำนิ่ง แล้วก็เป็น เลี้ยงในระบบน้ำใสนะครับ ก็เพียงแค่เพิ่มกบน้อยลงไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วจากนี้ไปเนี่ยเราก็ คอยดูแลเขาเหมือนกับถ้าเป็นงานวิศวกรรมก็ คอยดูแลในเรื่องของ preventive maintenance นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกัน เราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาประจำวัน คอยให้อาหาร คอยตรวจตา คอยเปลี่ยนถ่ายน้ำ ดูสุขภาพ ดูการตาย ดูการกัดกัน ดูเรื่องสภาพแวดล้อมของน้ำ แล้วก็อากาศอะไรพวกนี้นะครับ ก็กบวันนี้เอามาลงใหม่นะครับ เป็นลูกกบไซส์นี้ก็ไซส์ประมาณ 3 เซนติเมตร ก็ราคาวันนี้ไปซื้อลูกกบมานะครับ ราคาอยู่ที่ตัวละ 2 บาทนะครับ ซื้อมาเนี่ย จำนวน 150 ตัวในบ่อนี้นะครับ บ่อนี้มีขนาด 2 ตารางเมตร กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร ยาว 2 เมตร แล้วก็เอามาใส่ไว้กับปูนาเลยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงในเรื่องของที่เกาะให้มากขึ้น ตอนนี้ดูแล้วรู้สึกว่าที่เกาะยังน้อยไปนะครับ ก็อันนี้เจ้าปูน้อย ฮัลโหล เจ้ากบ ทักทายหน่อย ก็คิดว่าคงจะอยู่ได้นะครับ ลองดูกันไปสักครั้งหนึ่งก่อน ส่วนอันนี้นะครับบ่อปลาดุก ก็ บ่อปลาดุก ก็ทดลองอีกเหมือนกันครับ เลี้ยงปลาดุก ร่วมกันระหว่างปลาดุกที่โตแล้วกับปลาดุกที่นำมาลงใหม่ ถ้าสังเกตเนี่ยนี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่นี่ประมาณ50ตัวนะครับ ตัวใหญ่ เขาซ่อน นี่นะครับปลาดุกตัวใหญ่ นอกจากนั้นก็มีลูกปลาดุกตัวน้อยๆอย่างนี้นะครับ เอามาลงผสมกันเลยดูซิว่าเขา ปลาดุกตัวนี้ไซส์ประมาณ5เซนนะครับดูซิว่าเขาจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ย แต่ตอนนี้ดูสภาพแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนยำไปสัก 2-3 ตัวแล้วครับตัวใหญ่มันยำ อาจจะเป็นในเรื่องของยังไม่คุ้นชินกัน ถ้าตัวเล็กเขาคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมใหม่เนี่ยบางทีเขาอาจจะหนีได้ไวแล้วก็ซ่อนตัวได้ไว แล้วตัวใหญ่ก็อาจจะเคยชินกับตัวเล็กๆเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นสายพันธุ์ปลาดุกเหมือนกันนะครับ <coughs> นี่อย่างที่บอกนะครับในเมื่อระบบมันยังไม่เรียบร้อยดีมันก็ ต้อง ถูลุ่ยถูกังกันไปก่อน อันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ สุขภาพดีอารมณ์ดีมากๆเลย น้ำก็ดี พอเอาผักตบชวาตัวนี้มาใส่ครับรู้สึกคุณภาพน้ำดีมากเลย ถ้าระบบจริงๆสำเร็จแล้วเนี่ยจะดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ ผลผลิตก็จะเยอะเพราะว่ามันจะสามารถเติบโตได้ไว เนื่องจากว่าระบบที่สมบูรณ์แล้วจะมีระบบบำบัดน้ำเสีย ของน้ำที่ใช้เลี้ยงพวกสัตว์น้ำพวกนี้ ทำให้น้ำเนี่ยสะอาด เมื่อน้ำสะอาดเขาก็จะอารมณ์ดีเขาก็จะกินอาหารได้มากเขาจะโตไว ภาษาทางด้านอุตสาหกรรมเขาเรียก productivity ก็จะสูงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ขอเป็นแรงใจให้ทุกคนที่คิดว่าจะทำเนี่ยนะครับถ้าเราตั้งใจทำเกษตรกรรมตามรอยพ่อหลวงแล้วนะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆ ไม่ย่อท้อ ผมก็คิดว่าเราน่าจะไปกันได้ทุกคนนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่าท้อถอย ท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยซะก่อน เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดียามเย็นครับผม